แล้วมันคือภาพของ Nocturne นะเด็ พี่ชายช่วยบล็อกให้ผมดูหน่อยตรงนี้ ก็ตึงอยู่นะ ยอนกามู
ออฟตัดรุ่นใหม่ ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel
ก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin เซตใหม่ล่าสุดของ แอล อาร์ นะครับ Star Guardian ที่มันสวยแบบจริงๆ สวยแบบมากๆ สวยแบบเบิ่มๆ นะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปได้ที่ ไลน์ The Hunt Shop หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับ The Hunt Shop ฝากไปอุดหนุนเขากันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้ได้สปอนเซอร์ Ozzy ต่อนะ คอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ตามมาจาก live stream วันเสาร์อาทิตย์ของผมนะ ซึ่งทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเปิดให้ผู้ชมทางบ้านได้ request deck ให้ผมได้เล่นกันนะครับ ก็ request เกมละ ห้าสิบ บาท รับแค่ สิบ deck ต่อวันเท่านั้นนะครับ มาช้าอดไม่รู้ด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากเห็นความฝันเป็นจริง อยากให้ Ozzy จัด deck ให้อยากเห็นไอเดียแปลกๆยังไง ก็ไปเจอกันได้ที่ live stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะ See you ต่อไปเป็นเมนูหน้าร้านแล้ว เมนูแรกวันนี้คือ Elise Gwen แล้วก็ Nocturne นะ เราจะใส่ Gwen กับ Nocturne มาใน deck กัน เอ้ย deck เดียวกันจริงๆหรอม โอเค Nocturne สาม Gwen สอง Elise หนึ่งเนาะ เราเราอยากให้ Nocturne เป็นตัวแบก แล้วตอนนี้เราต้องใส่ Fearsome เยอะๆนะครับ ที่ Nocturne เล่นกับ Fearsome ได้แล้ว ใส่ Fearsome ทุกใบที่มีไปกับ Legion อะไรเดียตอนนี้มัน Shadow Wild หมดเลยอะใน deck เรา Noxus เหรอ Noxus แล้วก็เป็น Red Gwen อย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องไปไปเวเนี่ยเนาะเวเรียเวราดอะ มิสเรดฮาโรวิงฮาโรวิงกับ Nocturne ตอน level up นี่ so good นะ Harrowing คือลด attack รัวเลยนะเว้ย ถ้า Nocturne level up อะแล้วเราเราได้ได้อะโอเคมา ลองดู Fearsome aggro เจอสเวนเลยเด ยี่สเวนมาซัดเลยตั้งแต่แมตช์แรก ไม่ลองเทพแมงมุมเนี่ยเหรอ มันอ่อนอะ ไว้รอรอคน request มาเขาเล่นแล้วกัน อันนี้เขา request เป็น Nocturne กับ Gwen ไง ไม่คนอยากเห็นไวมอลเขา request บอร์ดหลังการไม่ตรงธีม บอร์ดไม่ตรงธีมยังไงเนี่ย บอร์ด spooky เนี่ย บอร์ดเราจะ spooky ว้าว ว้าว ก็คือลงทุนมากๆ เอาจริงสเวนสเวน ที เอฟ จัด deck ให้ดีมันยากนะเว้ย คือบางคนใส่ไปเคลียร์แบบเยอะมากๆอะแล้ว tempo เสียเล่นไม่ได้กลางเกมอะ แพ้ไปเลยนะเว้ย ยกตัวอย่างไอ้คนที่ผมเจอตอนต้น stream อะ เคลียร์ได้อย่างเดียวอะแต่ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว มาดูกันว่าคนนี้จะเป็นแบบนั้นไหม ซื้อโซเย skin ใหม่หรือยังยังเลยครับ โอเค แต่ถ้าถ้าเขาเจอสเวนมันก็มันก็โอเคอะใช่ไหมแบบถ้าถ้า curve ห้าลงสเวนได้มันมันก็ยังโอเคอะ
Keep up, keep up.
แต่เขาไม่มี
The party never ends, nor its
เขาหมายมี ไม่กี่เรน
Yes, yes. Oh, another guest. Wonderful.
เพ่งมามุงเก่งมากเล่น Nocturne Elise aggro ขึ้น Master แล้ว ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูระยะยาวแล้วกันนะครับ รอดูระยะยาวแล้วกันนะ มันก็แรงอยู่นะ เออ มันก็กลายปู อันนี้เมนูอะไรเมนู Nocturne Gwen Elise Nocturne Gwen Elise ครับผม
Gotta go with the flow. Through the coral.
เออหน้าฮาโลวิ่งเลยดีไหม Nocturne ก็ยังไม่ up ว่ะตรงนี้ ถ้าฮาโลวิ่งมาแล้ว Nocturne up เลยมันจะดีกว่านี้เลย
You can't do this.
นี่แล้วแม่งแม่นนะดิ แม่งยิงแม่นนะดิพี่ชาย พี่ชายแม่งไม่กินเลนบอยว่ะ
Why, yeah.
พี่ชายแม่งแม่นว่ะ กูโดนสเวนตายเลยเลย โดนสเวนตายไปเลยดิพี่ชาย มือปืนนะเลย
I need more hands!
A brief engagement, but a joyous.
เธอหน้าชนะ เธอหน้าชนะ
Witness strength. You're wearing that?
เธอหน้าชนะครับทุกคน
Thank you for the
สบายสบาย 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 แล้วมันคือภาพของ Nocturne นะเด็ มันคือภาพของ Nocturne ที่ level up ซึมซึม ซึมซึม
Keep up, keep up.
บล็อกยังไงครับพี่ชาย พี่ชายช่วยบล็อกให้ผมดูหน่อยตรงนี้ สบายสบาย ตึงนะตึงนะ ตึงนะ ไหนเกวนเกวนไม่ค่อยได้ทำอะไรดิเกวนไม่มี synergy เท่าไหร่แบบนี้ เราใส่มาเพราะว่าคน request เขาอยากเห็นนะครับ อ่าโซอี้เอโซ โซอี้เอโซทากอนพีควะนี่ หรือว่า ramp ramp ธรรมดา ตอนนี้ทากอนพีคโดน nerf ไปคนน่าจะหันกลับไปเล่น ramp แบบธรรมดากันเยอะขึ้นป่ะ ramp ทากอนธรรมดาต้องรอดู synergy buff ความน่ารักติด deck เพิ่มกำลังใจโอเค ก็คือ synergy ของเกวนใน deck นี้นะครับ
Reality is just your mind crumbling under what it doesn't understand.
โอ้โหแล้วไม่มี filter voice อะไรเลยเหรอ ที่ skin โซอี้ Corrupted ลงมาแบบพูดเสียงปกติ โอ้ไม่ ไม่ใส่ filter voice อะไรซะหน่อยเหรอพี่ชาย
Please, make yourself right at home. Allow me.
แบบนี้ไม่มีออซซี่บุตรแห่งพีคไม่รู้อ่ะ อันนี้นี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนว่ะเปลี่ยน Super Cool Star Charge โอ้โหเล็บน่าเกลียดมากเลยโซอี้ เล็บน่าเกลียดมากเลย ตัดเล็บบ้างนะ โดนอะไร
What you doing over there?
ถ้าผมโดนแบบเอ่อ
Time!
ถ้าผมโดนราวีนโดนอวาแลนคือแพ้เลยใช่ไหม landmark เราตรงนี้แบบเป็นหมันแล้วอะ โอเคไม่โดน โอเคไม่โดนดูอยู่ปะเนี่ย เธอหน้าเธอหน้าเล่นนี่ open เสกวายมอ ดูอยู่ปะเนี่ย มีความดุอยู่ในนั้น มีนี่ ไปอ่ะ สุบเทพแมงมุมเก่งจริงเหรอ ถ้าเอาจริงก็ไม่น่า เอาจริงก็ไม่น่า ว่าโดนโดนเคลียร์ไปหนึ่งคือเราเราตามเกมมากๆเลยนะเว้ย เมื่อกี้ถ้าโดนเคลียร์ Fearsome ไปตัวหนึ่งอะ
Welcome.
กว่าเทพแมงมุมจะออกมาคือคือ turn ตี turn ถัดไปอะมันช้าไปแล้ว ทุกอย่างไม่ต้องแบบ perfect อะ ทุกอย่างคือต้องเป็นไปตามเกมของเราอะเทพแมงมุมถึงจะมีภาพ
We shall sing, dance, and for
มันสิบ mana แล้วอะ สิบ mana แล้วแต่ไม่มีใบเคลียร์เคลียร์ไม่ได้เหรอพี่ชาย
What will you have?
What a strange.
เธอหน้าผมเล่นในนี่แล้วโดนบริเอนไอซ์ก็คือระเบิดเลยนะเว้ย เล่นแล้วบริเอนไอซ์ก็ระเบิดเลยนะ พวกคุณว่าไงวะ พวกคุณว่าต้องตีปะผมว่าต้องตีวะผมกลัวบริเอนไอซ์วะ
Nothing to fear.
ผมว่าต้องตีวะ
Life is young.
ตีก่อนวะ ออเดอร์ผิดด้วยเรามี Hollow หนึ่งหน่วยนึกว่าไม่มี เล่นแปดดิเล่นแปดกวาดบอร์ดมีซูเปอร์คูลแล้วมีซูเปอร์อาจารย์ไหมอะไรครับเนี่ยนี่มันมุกอะไรครับ ไม่สนวะผ่านวะ ตัวนี้ฟิลเหรอ ตัวนี้ฟิลเฮ้ย แรงอะดิ ปิดไม่ทันอะดิ ปิดไม่ทันครับพี่ชาย
A bit underdressed.
เธอนี้ต้อง open เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย มีอยู่เว้ย อย่าบอกนะ
I shall leave my tool.
อย่าบอกนะว่ามันยังมีอยู่ no no มีอยู่มีอยู่มีอยู่มันบล็อกได้แค่สองตัว ต้องมีอีกเพื่อน อันนี้ไม่ช่วยลูกครูซาชาไม่ช่วย ก็ตึงอยู่นะ ก็ตึงอยู่นะครับ
Just a stitch in time.
Deck ถัดไปครับ Fiora Fiora spicy ความ spicy ของ Fiora คืออะไรทุกคนเลยทำให้ Fiora ตัวนี้ spicy ได้อย่างไร Fiora อะไรกำลังมาวะอยากอยากเล่น Fiora Ornn อ่ะผมขอไปเว Fiora Ornn วะอยากเล่นที่สุดแล้วแล้วมันมันมีไอเดียอยู่นะครับมันมีไอเดียอยู่ในหูในหูคืออะไรวะไอเดียอยู่ในหูแล้วสิอยู่ในหัว เออ equipment ไปปงปงอ่ะขออนุญาตไปเวปงปงผมจะตีบวกจั่วแชมป์ขอใส่จั่วแชมป์ใบหนึ่งนะ Single Combat Concerted Judgment ใบหนึ่งมา deck นี้มันเป็น deck ที่ไอเดียมานะครับ พี่ Ornn หมัดล้วนๆเศร้าแท้ เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่หาอาวุธนะครับ อาวุธ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่แหละครับ พอเรามีอาวุธอะไรมันก็จะง่ายเว้ย
I'll do my best.
อะไรอะไรมันก็จะดีเว้ยทุกคน อะไรอะไรมันก็จะดี
Story in
Is this the one where Ornn comes out of the lake of lava?
อืม
No prey, no pay. Here, let me see that.
ก็สามหกอ่ะเออ ก็เอาเป็นว่าก็สามหกอ่ะ เอาเป็นว่าสามหกอ่ะก็ก็ตีได้ตัวเดียวแหละ ก็ Challenger ตีได้ตัวเดียวแหละ เออ
Love ya. Siska, help!
เวลา on curve that's right that's right
Always two steps Ahead.
Inspiring Light ผมยังไม่เสี่ยงนะ ผมคิดว่ายังไม่เสี่ยงที่จะตีอ่ะ แบบกลัวโดน Sharp Sight ค่อยๆไปดีกว่า ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปดีกว่าครับ
I ought to show you the sights of Bilgewater. The sights are fine. The smells, on the other hand.
ก็ต้องอย่างนี้ป่ะ
Grace!
ก็ตายอยู่ดี ก็ตายอยู่ดีนี่ Fiora ผมตายแน่ๆอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยตรงนี้เราไม่ไม่ต้องรับมือกับต้องรับมือกับ เอ็ม เอฟ ยิง ไม่สเกลด้วยเหรอ
Steady aim.
You'll ruin the work.
ไม่สเกลหรอม
By my honor, you must die.
บ้านมา honor you must die อันนี้มีภาพ
Discipline and steel!
Try me.
You will not prevail.
Prepare for combat!
Mountain.
No!
อะไรอะสามอาณา single combat เหรอ อะไรอะ single combat เหรอ ผมตายเพราะเนี่ยเธอหน้าเนี่ย buff board อ๋อไม่ใช่
It's our time to shine, Valor.
รอดวะกู
Kindle picked me.
กูรอดปะเนี่ย
Smith.
อืมเหมือนจะไม่
By the forge we create, and we mend.
เหมือนจะไม่ครับ
Just like hunting thresher geese.
สามห้า กวนอย่างนี้เราบล็อกเลยปะกวนอย่างนี้เราบล็อกเลยเนาะไม่ไม่อยาก take ห้าอืมแต่มันมันก็จะทำให้ Fiora ผมตายว่ะเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย save ได้ save ได้รอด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 
Two down.
ไม่พอแล้วนี่หว่าไม่รอด <laughs> Fiora ตาย
A real battle!
มีอีกตัวใต้อยู่อ่ะ ใต้อยู่อ่ะผมว่าผมว่าเรามาอยู่
Let me focus. Everything I worked for.
ผมว่าผมยังอยู่อ่ะ เริ่มต้นกันใหม่ฟิลล่า พี่หรือว่าพี่ออนวะ พี่ออนอัพเลยเนี่ยพี่ออนอัพเลยแต่แต่งั้นๆอ่ะใช่ไหมต้องต้องฟิลล่าก่อน
We speak with blades.
คิดว่าต้องฟิลล่าก่อน เกาไม่หายน่าจะเป็นบั๊กนะ
Let them eat. En garde!
โอเค มันน่ากลัวขึ้นนะเนี่ยฟิโอล่าสี่สี่เนี่ย
The ocean whispers a secret.
สี่สี่สี่เนี่ยมันตึงขึ้นนะครับเนี่ย
Oh, I've never met anyone like you.
มานี่ปาดปลืด ปาดปลืดหมดบอร์ดไม่มา ผมยังรอดอยู่ไหมผมฮิวได้เนอะยังรอดอยู่ อะไรอะ
Precision and grace.
อะไรอะลาลี่เหรอ อะไรจับ ลงใครดีวะ ลงไอ้นี่ดีกว่าเนาะ
A good fight's the spice of life?
ว่าถ้าเขามีราลี่ผมจะยังเปิดหนึ่งฮิวฟิโอราได้โอเคเหมือนจะไม่มีเว้ย สามหนึ่งสามสาม
Good. Yes!
พี่ออนกามู
Fine, fine, I'm here. Let's get on with it.
พี่ออนกามู เวลาเวลสองทำอะไรได้ เพิ่ม stat หนึ่งหนึ่งเฉยๆครับไม่มีความสามารถ
Hammer never fails.
Try me.
Aha! Here comes my molten friend.
Not today!
ก็มาอยู่ก็มาอยู่ สามทับสี่แล้ว
Why me? So slow.
สามทับสี่แล้วครับ เวลสองทำให้หน้าสวยขึ้น nice
Every work demands a piece of ourselves.
In your name, I have rekindled the
nice
Let the name die, boy.
พี่ออนพี่ออน buff มาปิวกูดขึ้นเยอะนะ
More.
ทำแค่แปด damage ได้ใช้ความสามารถเวลสองแล้ว แวม ก็เดือดอยู่ก็เดือดอยู่ อยากฟังข่าวดีของโบรบ้างไม่มีให้อะเดี๋ยวพูดถึงมันก็ก็อยากแต่งนะครับ
จังจ๊าบ
ถ้าพร้อมแล้วมีเงินนะ มีอันนี้ด้วยมี story ที่เพื่อนถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเผื่อใครอยากดูช็อตพี่เพชรรับดอกไม้ได้นะครับ นี่บ่าวสาวนะครับ นี่บ่าวสาว นั่นพี่เพชรนะ เห็นพี่เพชรยัง นี่บ่าวสาว และนั่นคือพี่เพชรที่รับดอกไม้ได้ โอ้ my และนี่คือออซซี่ไอสัตว์ และเพื่อนๆที่ส่งเสียงอ่าส่งเสียงเชียร์ ส่งเสียงเชียร์อย่างมีความสุข ไอ้สัตว์